เปิดกว้างทุกปัญหา เปิดปมทุกประเด็นร้อน เวลาประชาชน
ครับ
ค่ะ ก็เข้ามาสู่ช่วงที่สามแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเบี้ยประกันผู้สูงอายุนะคะเขาบอกว่าเป็นความเดือดร้อนนะคะที่ชาวบ้านแจ้งมาว่ายังมีที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับ ครับ
ที่ยังมีข้อนี้อยู่
ครับ
ข้อเรียกร้องตรงนี้อยู่นะคะ
ครับผมซึ่งจากกรณีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับก็ได้มีผลสรุปนะครับของปัญหาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เองนะครับทางรายการ
อืมค่ะ
ก็ได้มีการ เรื่องปัญหานะครับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับที่อำเภอดอนจานนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวแจ้งมาว่านะครับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยเพียงแค่ห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับจะลึกจะเป็นยังไงนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณจีรานุวัฒน์นะครับยมพานะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวทีนิวจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับสวัสดีครับคุณพิมพ์คุณจีรา
ค่ะ
สวัสดีครับ
นุวัฒน์ครับ
ค่ะคุณจิรานุ
ครับ
ครับ
วัฒน์คะเห็นบอกว่า เบี้ยผู้อ่าผู้สูงอายุตอนนี้
ครับ
ยังไม่ได้รับแบบขั้นบันไดเหรอคะยังเป็นแค่คนละห้าร้อยบาทเหมือนกันทุกอายุเหรอคะ
ครับผมก็คือตั้งแต่เดือนตุลาที่ทางภาครัฐให้ให้ให้อนุมัติจ่ายมาจนจนจนถึงเดือนมกราใช่ไหมครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ก็เขาก็คือคนอายุอ่าหกหกสิบปีก็คือรับหกร้อยบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผมก็อ่าอายุเจ็ดสิบปีก็รับเจ็ดร้อยบาทนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับแต่แต่ทางที่อ่าอำเภอดอนจานเนี่ยอ่าก็คือทางผู้สูงอายุเนี่ยก็ยังของเดือนที่แล้วก็ยังได้รับแค่ห้าร้อยบาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเฉพาะ
ครับผม
ทำตำบลหรือว่าทั้งอำเภอเลยครับ
ก็ก็ที่ผมสอบถามมามันมันมันมีอยู่อ่าที่ที่ที่อำเภอดอนจานอ่าตำบลดอนจานอำเภอเดียวครับผม
ตำบลระการนะคะ
ครับผมเทศบาลครับเทศบาลอำเภอดอนจานครับ
อ๋อ ค่ะแล้วก็ได้เข้าไปสอบถามกับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าคะว่าทำไมถึงได้เท่านี้ทำไมถึงไม่ขึ้นแบบขั้นบันไดได้สอบถามบ้างหรือเปล่าคะ
อ่า ก็ก็สอบถามผู้สูงอายุแล้วก็คือบางท่านก็ก็ไม่เข้าใจนะครับก็คือทางทางเราก็อยากให้ทางอ่าท่านนายกหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยออกมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เองคุณ จิรานุวัฒน์นะครับได้มีโอกาสที่จะเข้าไปสัมภาษณ์ทางคุณตาคุณยายที่ได้เบี้ยยังชีพไม่ครบหรือเปล่าครับ
อ่าก็คือผมได้สอบถามอ่าผู้สูงอายุแล้วนะประมาณสิบท่าน
ครับ ครับ
ท่านก็เป็นปากเสียงเดียวกันว่าก็ยังได้รับห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับ
ครับวันที่
อืม
ครับ
ไปถามเนี่ยลูกหลานท่านอยู่กันหรือเปล่าฮะได้ไปสอบถามลูกหลานเขาไหมเผื่อจะมีข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้เพราะว่าผมเชื่อว่านะครับผมผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยหรือแม้นะครับกระทั่งกับคนรุ่นราวคราวเดียวกับเราเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้มีการปรับเป็นขั้นบันไดแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ย นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าได้มีการพูดคุยกับทางลูกหลานคุณตาคุณยายที่ยังได้ยังได้เบี้ยยังชีพไม่ครบหรือเปล่าฮะ
ครับผม อ่าอะไรนะครับไม่ไม่ได้ยินครับ
ได้ได้ถามกับบุตรหลานนะครับผมของผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่บ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อได้ถามครับก็ก็ไปปากเสียงกันนะครับผมคุณธีรพงศ์ครับ
อ๋อครับ ครับทั้งผู้
ครับ
อืม
สูงอายุแล้วก็คนดูแลผู้สูงอายุลูกหลานเขาก็ยังไม่ทราบใช่ไหมครับว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเขามีการปรับขึ้นแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ครับครับ
ตรงส่วนนี้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยได้มีโอกาสลงมาชี้แจงไหมฮะว่าสาเหตุมาจากอะไร
ครับ ไม่ ไม่ไม่มีครับก็คือทางทางทางเราเนี่ยจะให้ทางสำนักข่าวทีนิวของเราเนี่ยเป็นสื่อกลางที่จะทำให้ประชาชนได้รับทราบนะครับผม
ครับ ครับครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็ตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ติดต่อนะครับทางเทศบาลให้นะครับว่าตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยนะครับมีชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาสอบถามมาว่าหลังจากฟังรายการของเราเนี่ยนะครับผมว่าที่จังหวัดอื่นเนี่ยได้มีการนำเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมีการปรับเป็นขั้นบันไดแล้วนะครับเบื้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีการจ่ายย้อนหลังให้ด้วยนะคะ
ครับครับเบื้องต้นคุณจิรานุวัฒน์มีอะไรอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จ่ายตามขั้นบันไดแบบนี้บ้างครับ
ครับก็คือผมอยากให้ทางสื่อของเราสำนักข่าวของเราเนี่ย เป็นเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางก็คือให้ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับทราบในข่าวสารนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมเราจะต่อสายไปยังทาง
ทาง ค่ะ อ่าเทศบาล
เทศบาล นะครับผมว่า
ตำบลตระการใช่ไหมคะ
ใช่ครับว่ามีความ คืบหน้านะครับในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ใช่ ว่า
ตามครม.ที่ได้บอกไว้นะครับผมเพราะว่าเนี่ยนะครับถ้าคุณจิรานุวัฒน์บอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาแจ้งมาเลยว่า
กำหนดไว้ ค่ะ
เดือนที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเดือนมกราคมถูกต้องไหมครับ
ครับผมครับ
ยังได้ห้าร้อยบาทนั่นเท่ากับว่าตกเบิกในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นจำนวนสี่เดือนแล้วนะครับผมที่มีการ
อืม ค่ะ
ครับผม
ปรับขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับถ้ามีความคืบหน้านะครับเราจะติดตามเรื่องนี้นะครับกับคุณจิรานุวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสนะครับผมอยากจะฟังเสียงนะครับคุณตาคุณยายจังเลยนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับกับเบี้ย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ยังชีพที่จะได้เพิ่มขึ้นนะครับผมในแต่ละเดือนนะครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณจิรานุวัฒน์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือได้ว่าเบี้ยยังชีพนะคะ เขาก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมของปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ
มีการปรับขึ้นแบบขั้นบันไดนะคะ ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ที่ หกร้อย บาท ถ้าเจ็ดสิบ
ครับ
ปีขึ้นไปถึงเจ็ด อ่า ถึง แปดสิบ ปีรู้สึกนะคะ
ครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะคะถ้าเกิด
ครับ
เก้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน บาท อันนี้คือข้อสิ่งเรียก
ครับ
อ่า สิ่งที่ประชาชนนะคะ ที่ผู้สูงอายุทุกคนควรได้
ครับ
และเป็นสิ่งที่เป็นสิทธิ
ครับ
พูดว่าเป็นสิทธิเลยก็ว่าได้นะคะ ที่สมควรจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างนี้ก็ต้องเรียกร้อง
ครับ
นะคะก็สามารถโทรมาที่เราได้เหมือนกันเพื่อเราเป็นสื่อกลางเหมือนกับคุณจีอ่าคุณจิรานุวัฒน์ใช่ไหมคะเราก็จะเป็นสื่อกลางที่ติดต่อประสานงานให้นะคะ
ครับ ครับผม ครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับผมที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับผมที่ผู้สูงอายุเนี่ยได้ร้องเรียนมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกิดจากปัญหาการประชาสัมพันธ์นะครับระหว่างทางเทศบาลนะครับจนไปถึงชาวบ้านนะครับว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เงินเนี่ยที่ได้เนี่ยนะครับผมจะมีการปรับเพิ่มหรือที่ยังไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรนะครับปรากฏว่าเนี่ยนะครับมีการจ่ายเงินทุกเดือนอยู่แล้วห้าร้อยบาทเหมือนเหมือนอย่างเช่นกรณีนี้แต่ปรากฏว่ายังไม่ได้ชี้แจงว่าเงินที่ตกหล่นในแต่ละส่วนต่างของการเพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันไดเนี่ยจะจ่ายย้อนหลังให้นะครับมันขาดอยู่ตรงนี้เองผมก็เลยอยากจะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับนิดนึงว่าถ้าพื้นที่ไหนนะครับผมที่มีกรณีเดียวกันอย่างนี้นะครับคือจ่ายเบี้ยยังชีพเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับให้ไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ก่อนเบื้องต้นว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับตามรัฐบาลเขาได้ประกาศชัดแล้วนะครับว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะมีการปรับเป็นขั้นบันไดตามที่คุณพิมกามได้กล่าวอ้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ลองไปถามเขาดูซิว่าแล้วที่เทศบาลที่ตำบลนี้ได้ทำอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
นะครับเผื่ออาจจะเป็นการสื่อสารเข้าใจผิดนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยเราเชื่อว่านะครับผมทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับจะต้องมาชี้แจงไม่อย่างนั้นการสื่อสารจะคลาดเคลื่อนกันนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะเอาละค่ะเรายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะคะคุณธีรพงศ์ที่คุณธีรพงศ์บอกดิฉันว่าตอนนี้ต้องการให้มีการประกันราคาไข่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้นะครับผมทางด้านผู้ประกอบการเลี้ยงไก่นะครับผมไก่ไข่นะครับผมก็ได้ร้องเรียนไปยังการค้าจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อที่จะให้รัฐบาลเนี่ยนะครับได้มีการประกันราคาไข่นะครับในอัตราราคาฟองละสองบาทหกสิบสตางค์นะครับซึ่งก็ตอนนี้เองเนี่ยก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้เพราะเป็นเพราะว่านะครับรัฐเนี่ยนะครับได้เปิดเสรีนำเข้าพันธุ์สัตว์นะครับแต่กลับควบคุมราคาขายไข่ในประเทศนะครับซึ่งมันสวนทางกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากรายงานนะครับก็พบว่ากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ในจังหวัดเชียงรายประมาณห้าสิบคนนะครับนำโดยนายยงยุทธแก้วรากมุกนะครับอยู่บ้านเลขที่สองหนึ่งศูนย์บ้านป่าสักน้อยหมู่ที่สิบสองตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนนะครับซึ่งเป็นประธานชมรมผู้เลี้ยงไก่ไข่ในจังหวัดเชียงรายนะครับได้พากันยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายพงศักดิ์แสนเจริญนะครับซึ่งเป็นการค้าภายในจังหวัดเชียงรายกรณีเรื่องราคาไข่ไก่นะครับซึ่งทางชมรมเนี่ยก็ได้ร้องเรียนไปว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับได้รับปัญหาความเดือดร้อนนะครับเนื่องจากตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยได้มีการเปิดเสรีนำเข้าพันธุ์สัตว์นะครับควบคู่กับมาตรการการควบคุมราคาทำให้ราคาและก็ปริมาณเนี่ยมันไม่สมดุลกันทำให้เกิดปัญหานะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับปริมาณไข่ไก่ในตลาดเนี่ยนะครับมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยได้มีการควบคุมราคาไว้นะครับไม่ให้ปรับขึ้นราคาตามราคาที่เป็นอยู่จริงนะครับซึ่งไม่สอดคล้องกับกลไกตลาดในตอนนี้นะครับขณะที่ต้นทุนการเลี้ยงอาหารไก่เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นจึงทำให้ประสบปัญหาความเดือดร้อนอย่างหนัก และที่ผ่านมาทางชมรมได้ให้ความร่วมมือกับทางราชการมาโดยตลอดในการทำไข่ไก่ธงฟ้าหรือช่วงที่ไข่ไก่ขาดตลาดซึ่งขณะเกิดวิกฤตน้ำท่วม ทางชมรมก็ขอความร่วมมือนะครับก็ให้ความร่วมมือนะครับในการจัดส่งไก่ไข่นะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับที่ผ่านมาตามความประสงค์ของรัฐบาล นายยงยุทธได้กล่าวอีกนะครับว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเนี่ยจะทำให้เกษตรรายย่อยเนี่ยอย่างพวกตนเนี่ยนะครับขาดทุนไม่ไหวนะครับบางรายเนี่ยนะครับถึงขั้นอาจจะต้องเลิกเลี้ยงไก่ไข่ไปเลยก็ได้นะครับจะเหลือเพียงก็เป็นพวกบริษัทเอกชนรายใหญ่นะครับที่มีทุนหนานะครับที่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับและก็ถ้าถึงเวลานั้นนะครับราคาไข่เนี่ยก็จะถูกกำหนดโดยผู้ประกอบการรายใหญ่เพียงไม่กี่รายซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อผู้บริโภคมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับทางชมรมเนี่ยนะครับก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเหมือนกับการเข้าไปช่วยเหลือเรื่องรางเรื่องราคายางพารานะครับโดยการยกเลิกการนำเข้าไข่ไก่นะครับไปอยู่ในรายชื่อสินค้าราคาควบคุมนะครับและก็ประกันราคาขายนะครับไข่ไก่เนี่ยไม่ให้ต่ำกว่าฟองละสองบาทหกสิบสตางค์นะครับผมซึ่งก็รวมไปถึงการชดเชยการขาดทุนที่ผ่านมาด้วยนะครับซึ่งทางด้านการค้าภายในจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ได้รับหนังสือไว้นะครับทั้งนี้นะครับทางด้านนายพงศักดิ์นะครับการค้าจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ได้รับเรื่องแล้วก็จะเสนอไปยังกรมการค้าภายในนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่ทั้งประเทศเนี่ยนะครับจะต้องหันมาให้ความสนใจนะครับแล้วก็ต้องทำอย่างเป็นทั้งระบบนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ชาวบ้านชาวฟาร์มไข่ไก่เอ่อไก่ไข่เนี่ยนะ
ครับ
ขอแค่อย่างเดียวค่ะ ก็คือขอให้ประกันราคาไข่ให้หน่อย อย่าให้ต่ำไปกว่านี้นะคะ
ครับ
เพราะดิฉันเชื่อว่าการลงทุนเนี่ยสูงอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าขายได้น้อย ไม่คุ้มทุนก็
ครับ
ชาวบ้านก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตามประเด็นสำคัญกันต่อค่ะ
ครับ
เปิดกว้างทุกปัญหา เปิดปมทุกประเด็นร้อน เวลาประชาชน